ได้ทั้งหมด จากข้อมูลนี้เนี่ยบัวตองเนี่ยต้องการเดินทางกรุงเทพไปเชียงใหม่ทั้งหมดกี่วิธี2วิธีไม่ถูกต้อง
สามป่ะคะเชอร์
3ก็ยังไม่ถูก วิธีการที่ถูกต้องคือ
หนึ่งค่ะเชื่อ
1ก็ไม่ถูก <laughs> ตัวเลข2หลักค่ะ2หลักดูดีๆดูดีๆวิธีการเดินทางทั้งหมดกี่วิธี กี่วิธีนะ
11เหรอคะ
11วิธีถูกต้องนิธิการ แป๊บนึงนะแป๊บนึงนะ อมิตา ที่เคยสอนม.4 อยู่ค่ะหนูเข้าลิงก์ผิดหรือเปล่า อ่ะโอเคนะคะถูกต้องแล้วนะคะทั้งหมด11วิธี11วิธีเอ้ย11วิธีดูจากอะไรเอ่ย เราดูจาก บริษัทที่ให้ผู้บริการถูกต้องไหมเราจะเดินทางด้วยวิธีไหนก็ได้จะไปรถแบบเป็นอะไรคะ ไปสายการบินยิ้มสยามก็ได้ไปสายการบินวิหกเหินฟ้าก็ได้ใช่ไหมไปสายการบินไทยการบินก็ได้ใช่ปะหรือจะไปรถประจำทางที่เป็นมาลีทัวร์สยามทัวร์ทั่วไทยทัวร์อย่างเงี้ยเราถือว่าวิธีการทั้งหมดถ้าเรานับตามตารางเนี่ยมันคือเท่าไหร่ มันคือเนี่ยทั้งหมดเลยเนี่ยมันคือ11วิธีการโอเคไหม11วิธีการในการเดินทางจากกรุงเทพไปเชียงใหม่ไปหาญาติทีนี้ถ้าเราพูดโยงถึงเรื่องของหลักการบวกหลักการบวกคือการแบ่งกรณีแล้วกรณีในการเดินทางมีทั้งหมดกี่กรณีก็ได้ไง2กรณี2กรณีคืออะไรบ้างเชียงใหม่เอ้ยไม่เชียงใหม่พูดผิด2กรณีคือถ้าไม่เครื่องบินก็ต้องรถประจำทางถูกต้องปะนี่คือ2กรณีในการเดินทางแต่มีวิธีการทั้งหมด11วิธีการใช่ไหมถ้าเราใช้วิธีการนับธรรมดาก็เราพูดถึงว่าเราบอกว่าเรากำลังพูดถึงเรื่องของหลักการนับก็นับปกติเลยใช่ไหมอ่ะทีนี้ แบบนี้แหละวิธีการแบบนี้โจทย์แบบนี้แหละมันคือโจทย์ที่พูดถึงหลักการบวกนะคะโจทย์ที่พูดถึงหลักการบวก นี่ หลักการบวกก็คือ addition principle ใช่ปะคือหลักการบวกก็คือการจำลองเหตุการณ์ขึ้นมาพูดถึงเหตุการณ์พูดถึงสิ่งของขึ้นมาโดยถ้าเกิดว่าเรานำตารางตรงนี้ที่เป็นตารางวิธีการเดินทางกับบริษัทที่ผู้ให้บริการเนี่ยมาทำเป็นแผนภาพเราจะได้ออกมาว่าการทำงานของเราการทำงานในที่นี้จากโจทย์นี้คืออะไร ก็คือการเดินทางถูกต้องปะนี่คือการทำงานของเราการเดินทางจากกรุงเทพไปเชียงใหม่แบ่งออกเป็น2กรณีคือกรณีแรกอาจจะใช้เป็นเครื่องบินกรณี2คือใช้เป็นอะไรคะใช้เป็นรถประจำทางแล้วแต่ละกรณีเริ่มจากกรณีแรกก่อนเครื่องบินมีทั้งหมดกี่วิธีตามตารางเมื่อกี้น่าจะมีประมาณ6ใช่ปะรถประจำทางก็มี5นั้นนำคำตอบของ5กับ6มาบวกรวมกันกลายเป็น11วิธีการในการเดินทางนั่นเอง โอเคไหม นี่คือลักษณะโจทย์ของหลักการบวกนะคะหลักการบวก อ่ะทีนี้มาดูนิยามนิดนึงนิยามหรือ concept ของเขานะคะ นิยามของเขาเนี่ย อันนี้มีอยู่ในหนังสือนะคะนิยามของเขาเนี่ยเขาบอกว่ามันคือการทำงานนะคะเลือกมาอย่างใดอย่างหนึ่งโดยการทำงานเนี่ยแบ่งออกเป็น2กรณี นิยามแบบแรกนะแบ่งออกเป็น2กรณีโดยนำ n1 กับ n2 นะคะมาบวกรวมกันเหมือนที่เราได้เมื่อกี้ใช่ปะจะเป็นการทำงานที่จบสิ้นแล้วเราจะเลือกวิธีไหนก็ได้แต่เรามันมีหลายวิธีหลายกรณีโอเคไหมคะอ่ะทีนี้เรามาดูข้อนี้นะคะถ้าไม่ทันบอกนะข้อนี้เนี่ยต้องจดบันทึกแล้วส่งนะคะ ส่งนะใครจะใช้วิธีการแคปหน้าจอแล้วเขียนในโน้ต iPad ก็ได้นะคะอ่ะโจทย์เขาให้มาว่า ถ้าเรายกตัวอย่างนะคะสมมุติว่าเมืองหนึ่งใช่ไหมมีถนนและลำคลองอยู่หลายเส้นหลายสายนะคะ และในการเดินทางเนี่ยจากตำบล A นะคะ A นะไปยังตำบล B นะคะ เราสามารถเดินทางโดยใช้ถนนได้3เส้นทางนะคะ3เส้นทางแล้วก็ใช้ผ่านลำคลองได้2เส้นทางนะคะจะมีเส้นทางจาก A ไป B ได้ทั้งหมดกี่เส้นทาง เข้าใจโจทย์ปะ จาก A ไป B นะคะจาก A ไป B หนึ่งแหละถ้าไปแบบใช้ถนนคือมี3เส้นนะคะถ้าไปแบบลำคลองมี2เส้นเราจะมีทั้งหมดกี่วิธีในการเดินทาง ข้อนี้คล้ายๆกับข้อที่เราพูดถึงกรุงเทพไปเชียงใหม่ถูกต้องปะ นะสรุปข้อนี้ ถ้าตอบได้เลยจะไปทั้งหมดกี่วิธี กี่ระดิบ เฮ้ยเหมือนมีคนจะตอบเมื่อกี้ ใครคะ
ใช่เราตอบได้ไหม
ให้เท่าไหร่นะ
ห้าเส้นทางค่ะ
ถูกต้อง5เส้นทางให้คุณ5เส้นทางกี่กรณี กี่กรณี
สองค่ะ
2กรณีถูกต้อง2กรณี5เส้นทางนั่นเองถูกต้องปะ โดยที่ n1 ที่ช่วยกำหนดให้ n1 ถ้าเราใช้ตามนิยามถูกต้องไหม n1 ของเราจะได้เป็นอะไรนะคะ ขอปรับตัวหนังสือก่อนนะคะ อุ้ยเล็กไป n1 ของเราก็คือเราเลือกอะไรเอ่ย n1 ให้เป็นอะไรคะให้เป็นแบบถนนถูกต้องไหมถนนให้เป็น n1 นะคะต่อมา n2 ให้เป็นอะไรคะเป็นลำคลอง n2 เป็นลำคลองนะคะดังนั้นเราจะได้ว่า n1 ของเรามีทั้งหมดเท่าไหร่มีทั้งหมด3เส้นทางใช่ปะแล้วเราก็จะได้ว่า n2 ของเราเนี่ยมีทั้งหมด2เส้นทางอันนั้นด้วยหลักการบวกของเรานำมาทำอะไรกัน นำนี้มา n1 ใช่ไหมบวกกับ n2 นะคะเท่ากับนะคะ3บวก2เท่ากับ5นั่นเอง โอเคไหมคะ ข้อนี้ผ่านนะข้อนี้ยังง่ายๆนะ ผ่านไหมคะ ผ่านหรือเปล่า ถ้างั้นไปข้อถัดไปนะคะ นักเรียนอันดับแรกได้แคปโจทย์ไว้ก่อนนะจริงๆโจทย์มันอยู่ในหนังสือนะหนังสือเคยเปิดบ้างยังนะคะใหม่หมดแล้วมั้งเนี่ยใช่ป่ะ ต่อมาข้อต่อมานะคะข้อนี้ นะ ข้อนี้โจทย์เขาบอกว่าขออนุญาตมาอย่างนี้เลยใหญ่ๆนะคะ กมลนะคะกมลนำกระเบื้องที่เป็นรูปสามเหลี่ยมนะคะด้านเท่ากันนะคะ แต่ละด้านที่มีความยาวเท่ากับ1หน่วยนะคะ1หน่วยจำนวน4แผ่นมาเรียงชิดกันได้ดังแผนภาพนี้นะคะแผนภาพนี้ เขาถามว่าอะไรเอ่ยเขาถามว่าจากการจัดเรียงกระเบื้องข้างบนเนี่ยนะข้างต้นเนี่ยนะ มีรูปสามเหลี่ยมด้านเท่านะคะทั้งหมดกี่ลูกรู้จักคำว่าสามเหลี่ยมด้านเท่าไหม สามเหลี่ยมด้านเท่าหมายความว่ายังไง นาเดีย
สามเหลี่ยมจัตุรัสค่ะอ้าว
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรว่าไงนะกิรดิต
เกียวลินค่ะ
เกวลินขอโทษว่าไงนะ
สามเหลี่ยมจัตุรัสค่ะ
สามเหลี่ยมจัตุรัสโอเคก็ได้เนาะสามเหลี่ยมจัตุรัสที่ทำไมคะทุกด้านต้องมีความยาวหรือมีหน่วยเท่ากันทีนี้ถ้าเรามองจากรูปภาพเนี้ย จากรูปภาพเนี้ยสามเหลี่ยมของเรามีทั้งหมดกี่ขนาด กี่ขนาด กี่ขนาดเอ่ย
ขนาดเหรอคะเชอร์
ใช่ขนาด
สองขนาดค่ะ
สองขนาดคืออะไรกับอะไร
สามเหลี่ยมอันเล็กแล้วก็อันรวมๆกันอะ
สามเหลี่ยมอะไรก็รวมๆกันโอเคก็เข้าใจแต่ถ้าเราพูดตามหลักการคือสามเหลี่ยมอะไรคะ1หน่วยกับ2หน่วยถูกต้องปะ ความยาวด้าน1หน่วยกับ2หน่วยนะคะซึ่ง1หน่วยก็คือตรงไหนแค่เขียนนะคะ อันนี้มันคือแต่ละแผ่นเนี่ยแต่ละด้านมันยาว1หน่วยถูกต้องปะ กับอีกด้านหนึ่งที่มันนะคะถ้าเป็นรูปใหญ่ก็จะเป็นขนาดเป็น2หน่วยใช่ไหมนั้นเราจะได้อะไรคะรูปสามเหลี่ยมด้านเท่าทั้งหมด2รูป2ขนาดก็คือขนาดที่มันเป็น1หน่วยกับ2หน่วยอันนั้นเราสามารถแบ่งขั้นตอนออกเป็นทั้งหมดกี่กรณี กี่กรณี
สองค่ะ
2กรณีถูกต้อง2กรณีนะคะแบ่งออกเป็น2กรณี แบ่งสองกรณีคือ1นะคะ ขนาดอะไรคะขนาด1หน่วย แล้วก็2นะคะขนาด2หน่วย นะคะแบ่งเป็น2กรณีแล้วยังไงต่ออีกทีนี้มาวิเคราะห์สิ ถ้าเป็นขนาด1หน่วยขนาด1หน่วยเรามีทั้งหมดกี่รูปสามเหลี่ยมมีทั้งหมดกี่รูป
สี่ค่ะ
4รูปถูกต้อง1หน่วยเราได้ทั้งหมด4รูปนะคะ แล้วถ้าเกิดว่าเป็น2หน่วยมีทั้งหมดกี่รูป
หนึ่งค่ะ
1รูปดังนั้นโดยหลักการเลยคะ โดยหลักการบวกโอเคไหมโดยหลักการบวกนะคะ จะได้เป็น4บวกกับ1เท่ากับ5วิธีหรือ5รูปแบบที่เป็นสามเหลี่ยมนั่นเองโอเคไหม โอเคเนาะข้อนี้ นะคะ ต่อมาข้อนี้ผ่านนะคะมีคำถามไหม มีคำถามไหม โอเคถ้าไม่มีนะคะไปข้อถัดไปนะคะเดี๋ยวขอเพิ่มหน้าก่อน ปึ๊บ โอเค แป๊บหนึ่ง จริงๆโจทย์เนี้ยมันมีอยู่ในหนังสือเรานะลองเปิดดูนะ นะคะ ข้อต่อมาข้อนี้นะคะเห็นไหมเห็นไหม ข้อนี้เขาบอกว่านะคะ จำนวนบวกนะคะ2หลักนะคะที่ผลบวกของเลขโดดทั้ง2หลักเป็นจำนวนคู่มีทั้งหมดกี่จำนวน กี่จำนวน อันดับแรกก่อนทำยังไงดี นะคะทำยังไงดีมีทั้งหมดกี่จำนวน จำนวนเต็มบวกถูกต้องไหม2หลัก บวก2หลักด้วยนะนะคะทำไมเอ่ยผลบวกของตัวเลขทั้ง2หลักถูกต้องไหมเป็นจำนวนคู่นะคะมีทั้งหมดกี่จำนวน จำนวน อ่ะทีนี้ทำยังไงดี อันดับแรกก่อนถ้าเราพูดถึงเรื่องของอะไรคะพูดถึงเรื่องของหลักการบวกถูกต้องป่ะแปลว่าต้องมีการแบ่งกรณีทีนี้ถ้าเราลองนึกถึงตัวเลขโดดก่อนตัวเลขโดดเลขโดดอะไรบ้างที่2ตัวบวกกันแล้วกลายเป็นจำนวนคู่ได้บ้าง อ่ะลองวิเคราะห์สิ ช่วยกันวิเคราะห์ อะไรบ้างที่บวกกันแล้วกลายเป็นจำนวนคู่สมมุติ teacher เริ่มตัวแรกก่อนตัวเลขโดดโดดเราเริ่มจากเลขอะไรบ้างนะอ่ะขอถามก่อนตัวเลขโดดเริ่มจากอะไรเอ่ย เลขโดดเลขโดด ฮัลโหลเลขโดดเลขโดดเลขโดด ไปไหนหมด
หนึ่งหรือเปล่าคะ
เลขโดดเริ่มจากอะไร ไม่ถูก เริ่มจาก
ศูนย์ค่ะ
0 ถึง 9นี่คือเลขโดดถูกต้องปะทีนี้เขาบอกว่าต้องการ2หลักถูกต้องไหมก็คือหลักหน่วยกับหลัก10ใช่ไหมคะหน่วยกับ10ที่2อันนี้บวกกันต้องเท่ากับอะไรเอ่ย ต้องเท่ากับ เลขคู่ใช่ไหมคะหน่วยบวกกับ10เท่ากับคู่ อ่ะทีนี้ยังไงต่อนะคะ แบ่งกรณีสมมุติเราจะทำการสมมุติก่อนนะฟังนะสมมุติถ้าเกิดว่าที่ฉันบอกว่ากำหนดให้หลักหน่วยเป็นอะไรคะเป็นเลขคู่ใช่ปะกรณีแรกนะกรณีที่หนึ่ง นะถ้าหลักหน่วยเป็นคู่ คู่บวกกับอะไรถึงจะกลายเป็นคู่ คู่ก็คือ2 4 6 8 10ใช่ปะประมาณนี้ใช่ไหมอันนั้นถ้าเป็นเลขคู่เลขคู่จะบวกกับอะไรเอ่ยหรือ2จะบวกกับอะไรเอ่ยให้มันกลายเป็นคู่เหมือนกัน
บวกคู่ค่ะ
ถูกต้องคู่บวกคู่ได้อะไรเอ่ยได้คู่ ใช่ไหมอ่ะทีนี้อีกกรณีหนึ่งล่ะกรณีที่2จะใช้คู่บวกคี่ได้ไหม คู่บวกคี่1บวก2ได้3ไม่ได้อันนั้นถ้าคู่บวกคี่ไม่ได้อีกกรณีก็คือเป็นคี่บวกคี่ถูกต้องไหม1บวก3เป็น4 3บวก5เป็น8 5บวกกับ7เป็น12กลายเป็นคู่กลายเป็นคี่ นะคะอ่ะคี่บวกคี่ นะคี่บวกกับคี่ เท่ากับคู่ดังนั้นสรุปแล้ววิธีการสร้างตัวเลขที่มันเป็น2หลักแล้วผลรวมของตัวเลขโดด2ตัวเลขนี้ที่ต้องเป็นจำนวนคู่คือมี2กรณีกรณีแรกคือกรณีที่เป็นจำนวนคู่ด้วยกันทั้ง2หลักกับอีกกรณีคือเป็นจำนวนคี่ด้วยกันทั้ง2หลักโอเคปะทีนี้เรามาลองหาคำตอบนะคะ อันดับแรกก่อนนะคะกรณีแรกใช่ไหมพอเราบอกว่าให้มันเป็นคู่กับคู่เราพูดถึงหลักหน่วยกับหลักสิบดังนั้นแต่ละกรณีก็ต้องทำการแบ่งขั้นตอนออกไปถูกต้องปะ แบ่งขั้นตอนออกไปโดยการเริ่มจากอะไรคะ เริ่มจากการพูดถึงหลักสิบกับหลักหน่วยใช่ไหม10กับหน่วย ทีนี้10กับหน่วยเนี่ยเริ่มจากตัวแรกก่อนหลักหน่วยเราสามารถใส่อะไรได้บ้างที่เป็นเลขคู่มีทั้งหมดกี่ตัว มีทั้งหมดกี่ตัวเขาไม่ระบุว่ามันห้ามซ้ำใช่ปะแปลว่าใส่ซ้ำกันได้นะจาก0ถึง9มีเลขคู่อยู่กี่ตัว มีเลขคู่อยู่กี่ตัว มีเลขคู่อยู่
ห้าตัวหรือเปล่าคะ
ถูกต้องมี5ตัวก็คือ0 0นี่คือถือเป็นเลขคู่นะ0 2เอ้ย0 2 4 6 8ถูกต้องมี5ตัวนะคะเช่นเดียวกันหลักสิบก็เป็นเลขคู่เหมือนกันก็มี5ตัวถูกต้องปะทีนี้ แต่ละกรณีที่เราพูดมาเนี่ยมันคือการแบ่งขั้นตอนออกไปถูกต้องปะแบ่งขั้นตอนออกไปแปลว่าแต่ละขั้นตอนเริ่มจากขั้นตอนการใส่หลักหน่วยก่อนแล้วก็ไปใส่หลักสิบเลขหลักสิบใช่ไหมแปลว่า2อันนี้ต้องใช้หลักการคูณเข้ามาดังนั้นคำตอบของเราเนี่ยกรณีแรกจะมีทั้งหมดเท่าไหร่25วิธีใช่ไหม25วิธีโดยใช้หลักอะไรคะโดยใช้จำนวนคู่กับจำนวนคู่มาเติมในหลักหน่วยกับหลักสิบใช่ไหม ต่อมาเช่นเดียวกันนะคะเช่นเดียวกัน ถ้าในกรณีที่มันเป็นคี่กับคี่นะคะก็หน่วยกับ10เหมือนกันถ้าหลักหน่วยก่อนคี่มีทั้งหมดกี่ตัว มี1 3 5 7 9ก็5ตัวเหมือนกันถูกต้องปะ5ตัวเหมือนกันอันนั้นตัวหน้าก็จะกลายเป็น5ตัวเหมือนกันเพราะมันเป็นคี่กับคี่เนาะก็ได้คำตอบเท่ากันคือ25ตัวนะคะ ดังนั้นทำไงต่อ ถามว่า ระหว่าง 1บวก5กับ5บวก1เหมือนกันไหม
เหมือนกันค่ะ
เหมือนกันใช่ถูกต้องเหมือนกันนะคะนั้นเราจำเป็นต้องทำไงเอ่ยต้องมีการตัดทิ้งกรณีถูกต้องปะตัดทิ้งกรณีที่เราทำไมเอ่ยที่มันซ้ำกันออกไปใช่ไหม ซ้ำกันออกไปถ้าสมมุติว่าจากกรณีเราต้องการทำไมเอ่ยต้องการโยงเป็นแผนภาพใช่ไหมโยงแผนภาพนะอันนี้นะตอนแรกคือยังไม่มีการตัดกรณีใช่ปะแปลว่าถ้าเราต้องทำการตัดกรณีจากตรงนี้นะ ขออนุญาต มาตรงนี้นะคะ อ่ะ ถ้าโยงเป็นแผนภาพใช่ไหมเราเริ่มจากตัวแรกคือเริ่มจากอะไรเริ่มจากคู่ใช่ไหมเริ่มจากคู่นะคะซึ่งถ้าเราเริ่มจากหลักหน่วยก่อนใช่ปะแล้วไปหลักสิบนะคะอ่ะหน่วยก่อนแล้วไป10หรือพูดง่ายๆก็คือจับคู่บวกใช่ไหมอ่ะจับคู่บวกงั้นถ้าสมมติตัวแรกเราเริ่มจาก1เอ้ย คู่เนาะเลขคู่เนาะกลายเป็น0 2 4 6 8นะคะอ่ะดังนั้น0 0จะบวกกับอะไรได้บ้างนะคะ0ก็จะบวกกับอะไรคะบวกกับ2ใช่ไหมบวกกับ4เอ้ยบวกกับ0ตัวมันเองได้ปะบวกได้ใช่ปะขอโทษบวก0บวกกับ2บวกกับ4บวกกับ6แล้วก็บวกกับ8ใช่ไหมมีทั้งหมด5คู่ใช่ไหมอันนี้คือ5คู่นะคะทีนี้ต่อมา เริ่ม2เป็นตัวแรกก่อน2บวก0ซ้ำไหมเนี่ยซ้ำกับตัวแรกใช่ปะแปลว่าตัดทิ้งนะคะนั้นก็จะเหลือ2บวก2 2บวก4ก็จะเหลือแค่4อันอันนี้เก็ตปะเหลือแค่4คู่นะคะเหมือนกันนะคะ4 4 0ไปแล้ว4 2ไปแล้วจากคู่ของ2เริ่มต้นนั้นก็จะเหลือแค่3คู่ใช่ไหมอันนี้ก็จะเหลือ2คู่แล้วนี่ก็จะเหลือ1คู่ใช่ไหมคะสรุปแล้วทั้งหมดเนี่ยจริงๆแล้วที่เราบอกว่า25เมื่อกี้มันไม่ถูกเสมอไปเพราะว่าที่ฉันบอกว่าอะไรการบวกมันมีสิทธิ์สลับที่ได้ถูกต้องไหมนั้นคำตอบจริงๆมันคือ5บวก4บวก3บวก2บวก1กลายเป็นเท่าไหร่ กลายเป็น
สิบห้า
15คู่ ใช่15คู่นั่นเองนะเช่นเดียวกันถ้าเลขคู่เป็น15คู่เลขคี่ก็ได้15คู่เช่นเดียวกันถูกต้องปะนะตัวบนเนี่ยมันเป็นในกรณีที่ถ้าเกิดว่ามันเป็นเขาบอกว่าอะไรคะถ้ามันเป็นการคูณธรรมดาใช่ไหมแต่ถ้าเกิดว่าเป็นการบวกแล้วถ้าเรา บอกว่าอะไรถ้าเราสนใจที่ผลบวกเราต้องพิจารณาด้วยการบวกด้วยว่ามันสลับที่กันได้โอเคปะนั้นคำตอบจริงๆของเราในข้อนี้คือต้องตอบเท่าไหร่ตอบ30เก็ตไหม กรณีคู่กับคู่ก็ได้15คู่นะคะคี่กับคี่ก็ได้15คู่ก็ตอบ30นั่นเอง เวลาเท่าไหร่อ่ะโอเค โอเคเนาะ อ่ะอีกข้อหนึ่งเดี๋ยวทิ้งให้เป็นการบ้านนะคะไม่ยากนะคะไม่ยาก แล้วส่งวันนี้นะเอาวันนี้นะ ใครไม่ส่งไม่เป็นไรนะคะอ่ะ ข้อหนึ่ง อ่ะ แคปโจทย์เลยค่ะ ข้อนี้นะคะหนึ่งข้อ คล้ายๆกับข้อของสามเหลี่ยมเลยใช่ไหมกำหนดรูปมาให้เป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะคะที่แต่ละด้านมีขนาดเป็น1หน่วยจำนวน9แผ่นติดกันตามแผนภาพนี้นะคะ สิ่งที่ต้องการคืออยากทราบว่าเราจะมีรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสทั้งหมดกี่รูปนะแบ่งเป็นกรณีเหมือนเดิมถูกต้องปะ ถ้าจากแผนภาพแบ่งได้กี่กรณี แบ่งได้กี่กรณี จากแผนภาพ กี่กรณีนะ
สามค่ะ
สามถูกต้องกรณีอะไรบ้าง ไกด์ไลน์เพื่อนดี
แต่ละด้านยาวหนึ่งหน่วยแต่ละด้านยาวสองหน่วย
ถูกต้องแล้ว
แล้วก็ ภาพใหญ่จัตุรัสค่ะ
ก็คือกี่หน่วย ใหญ่สุดคือกี่หน่วย ที่เราเห็น
สามหน่วยอะค่ะ
3หน่วยถูกต้องแบ่งเป็น3กรณีแล้วหาคำตอบมาโอเคไหมคะ3ข้อนะคะอ่ะโอเคถ้างั้นวันนี้ก็เท่านี้นะคะแล้วก็เจอกันใหม่วันพรุ่งนี้เนาะนะคะมีใครยังไม่เช็คชื่อมีไหม มีป่ะ
ยังไม่ได้เช็คชื่อค่ะ
ใครเอ่ยอ๋อเกลวลินอีกคนหนึ่งใช่ไหมอ่ะได้เดี๋ยวเช็คให้ล่าสุดนะคะมีใครอีก หมดยัง โอเคถ้าไม่มีแล้วถ้างั้นวันนี้สวัสดีค่ะธนัทชัยแป๊บหนึ่งห้องไหนธนัทชัย ห้องไหนเอ่ยธนัทชัย ธนัทชัย 10/3ใช่ไหมธนัทชัย 10/3หาก่อนเจอละ โอเคนะคะไปค่ะสวัสดีค่ะ